ททท.จับมือเทศบาลนครสวรรค์ชวนร่วมงานนครสวรรค์ชิคอินปากน้ำโพณพาสานจุดเช็คอินแห่งใหม่สุดชิคเอาใจวัยรุ่น วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ งานนี้ใครที่ชอบความชิคสุดฟินครบจบในที่เดียวต้องไม่พลาดค่ะสำหรับงานนครสวรรค์ชิคอินปากน้ำโพณพาสานจังหวัดนครสวรรค์จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับเทศบาลนครสวรรค์และเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ค่ะภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คุณเมธวินอังคทวานิชประธานในการจัดงานร่วมในงานครั้งนี้ค่ะโดยงานนี้ค่ะได้เปิดพื้นที่ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะได้มาแสดงออกในการลองเล่นเต้นค่ะเพื่อสานฝันให้ทุกคนนอกจากนี้ค่ะยังได้ศิลปินแถวหน้าอย่างนนทนนท์ตูมตามเดอะสตาร์และวงมีนที่มาร่วมสร้างสีสันเสียงเพลงสุดชิคภายในงานอีกด้วยค่ะด้านบรรยากาศรอบๆงานค่ะยังมีบูธสินค้าอินเทรนด์งานแฮนด์เมดและงาน DIY อีกมากมายค่ะ
ครับสำหรับจังหวัดนครสวรรค์นั้นนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับแล้วก็เป็นชื่อเสียงของจังหวัดนครสวรรค์ก็คือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทย โดยแม่น้ำปิงกับวังเนี่ยก็มาจบกันที่จังหวัดตากนะครับแล้วก็ไหลมานะฮะสู่จังหวัดนครสวรรค์ส่วนแม่น้ำยมกับน่านเนี่ยนะครับบรรจบกันที่อำเภอชุมแสงนะครับตำบลเกยชัย แล้วก็ไหลมาถึงตรงนี้นะครับแม่น้ำทั้ง4สายก็มารวมกันตรงนี้กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นทางจังหวัดนครสวรรค์โดยเทศบาลนครสวรรค์เนี่ยนะครับก็ได้จัดสร้างสถานที่ตรงนี้ขึ้นนะครับโดยเรียกว่าพาสารคำว่าพาสารก็หมายว่าพามาประสานกันแม่น้ำสี่สายมาบรรจบกันแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็มาประสานกันอยู่ณที่แห่งนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์รวมทั้งเป็นสถานที่ที่ นักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยทุกวันนี้เมื่อจะมานครสวรรค์ต้องมาสถานที่แห่งนี้นะเพราะเป็นสถานที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์ ของแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้สถานที่แห่งนี้เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับ ดังนั้นสำหรับวันนี้ก็เลยมีการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะโปรโมทหรือว่าแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้โดยใช้ชื่อว่านะครับชิคอินปากน้ำโพที่บริเวณพาสารแห่งนี้ คำว่าชิคอินก็คือสบายๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรม4กิจกรรมก็คือชิคอินก็คือ อาหารนะครับสถานที่ ดนตรี music รวมทั้งศิลปะนะครับแล้วก็มีศิลปะต่างๆไม่ว่าจะเป็น ภาพวาดหรือว่าการปั้นอะไรต่างๆเนี่ยทั้ง4ประการเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมชิคอินให้พี่น้องประชาชนได้มาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็สบายๆกับชิคอินกิจกรรมทั้ง4ประการทั้งนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะโปรโมทภาษาแห่งนี้เพื่อให้มีกิจกรรมและที่สำคัญก็คือ สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่สนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยว่า ถ้าท่านต้องการที่จะท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นทางเลือกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจยิ่งนะครับ นอกจากจะมีกิจกรรมที่พาสานแห่งนี้มีความสวยงามเป็นสัญลักษณ์แล้ว บริเวณโดยรอบก็มี landscape ก็มีสถานที่ที่น่าสนใจอีกหลายที่นะครับ อย่างเช่นทางฝั่งขวามือนี้ก็มีศาลเจ้าแม่ทับทิม ซึ่งมีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ ซ้ายมือก็เป็นลานที่เป็นบริเวณที่มีการแสดงเมื่อมีงานตรุษจีนนะครับ นอกจากนั้นแล้วจังหวัดนครสวรรค์ก็มีสัญลักษณ์อื่นๆ เช่น มังกรตัวใหญ่ที่บริเวณหนองสมบูรณ์หรือว่าวัดจุฬามณีมีหอชมเมืองต่างๆ ซึ่งจะสามารถที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเพลิดเพลินได้รวมทั้งอาหารการกินนะครับปลาเนื้ออ่อนของจังหวัดนครสวรรค์ก็มีชื่อมากที่สุดนะครับ ถ้าท่านได้มาลิ้มรสแล้วก็จะติดใจความอร่อยนะครับ เชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์เป็นทางเลือกอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ ขอบคุณครับ
สำหรับใครนะครับที่ไม่เคยมาที่พาสานแห่งนี้นะครับผมต้องบอกว่าต้องมานะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ชิคมากๆนะครับสำหรับวัยรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นวันนี้ผมมาแล้วผมก็ยังรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย นครสวรรค์มีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะครับเราอาจจะเคยมาเที่ยวเมื่อสมัยก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีอะไรที่ทันสมัยขึ้นมามากมายจริงๆครับใครที่ยังไม่เคยมานะครับมาชิคกับเรานะครับที่นี่นะครับ Chic Art Chic Music Chic Location นะครับแล้วก็เรียกว่า Chic Music ด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ